ศัพท์กะเทยวันละคำ เสนอโดยกะเทยสวย ดอทคอม วันนี้เสนอคำว่า เหวอ เหวอ เป็นอาการของสาวประเภทสองที่มีใจอยากมีรูปร่างละม้ายคล้ายหญิงแท้ จนเกินความพอดี ทำให้นางนั้นต้องหันมารับประทานฮอร์โมน ยาคุม ยาลดความอ้วน และอาหารเสริมความงามอีกมากมาย ซึ่งทานไปมากๆนั้น มักจะก่อให้เกิดผลเสียทางประสาทได้ จึงทำให้พวกนางเหวอได้ ซึ่งเหวอนั้น มาจากคำว่า เอ๋อ เป็นอาการที่เหม่อลอย ขี้หลงขี้ลืม หรืออัลไซเมอร์ ไม่ทันบ้านทันเมือง ไม่ทันชาวบ้าน นอกจากกลุ่มที่ทานยาเหล่านี้แล้ว ก็ยังมีพวกอื่นๆอีกเช่น กระเทยที่อกหักจากผู้ชาย หรือยอมโง่ให้ผู้ชายหลอก มักจะมีอาการเหม่อลอย หลงหลงลืมลืม ไม่เป็นคู่เป็นคน กินเหล้าจะเสียผู้เสียคน จนไม่มีใครเอาแล้ว หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือ กระเทยเกย์เด็กหัวโปกที่ฝึกหัด ก็สามารถกลายเป็นเด็กที่เหวออีกได้ ตอนต่อไป เสนอคำว่า แซนด์วิช